พ่ออีนี่ป๋าฮุงได้มาจากพื้นที่เลยใช่ไหมฮะคาถาปลัดขิกเนี่ย
ได้มาจากคนแก่เขามาป่วยโรงพยาบาลเขาบอกเขาเป็นศิษย์หลวงพ่ออี
ที่ชลบุรีเหรอฮะ
อ่าที่ศรีราชา
เขา
เขามาหาหมอโรงพยาบาลเนี่ย
เขาจดให้ป๋าฮุงหรือว่าเขาท่องให้ป๋าฮุงฟังครับ
เขาเขาจดให้เพื่อนผมอีกทีหนึ่ง
แล้วฮะ
อ่า เพื่อนคนนี้สนิทกับผมเขาเลยมาให้ผมต่อ
ครับ ครับ
เพราะเขาก็ไม่ใช้เหมือนกัน
ครับ
เพราะฝ่ายธรรมะเขาไม่มายุ่งกับพวกนี้
ครับ ป๋าฮุงฮะท่องให้ฟังได้ไหมครับป๋าฮุงครับ
ได้ แต่โอ้โหใช้ได้ผลจริงๆ
ครับผม
เอานะ
ครับ
นะดอดอ
ครับ
อัดไว้ กะดอเห็นหี
อือฮึ
เฮ้ยอันอันอันนี้ของ ของหลวงพ่อโด
อือฮึ
เอาหลวงพ่อโดเนาะ เออนะดอดอ กะดอเห็นหี ควยลุกสามที หีดีใจนะ
ครับ
เออของหลวงหลวงพ่อโดวัดนาวตมพนัสนิคมเขาแค่สั้นๆเขาซีก็หลวงพ่ออี
ครับ ครับแล้วอยากได้ของพ่ออีครับ
เออ โอม โอมก่อนนะ โอมมะกระโดน
ครับ
เรือโคลนไม้กระบองคับพัก ไม้ทิ่มผีอีตูรูแรด คิดถึงแต่น้ำตาควยตก กระดกถอนหมอย ถอกลีถอกขวาง ถอกขว้างลงน้ำ ถอกฆ่าคนตาย ถอกขายคนกิน เอาดอกไม้ใต้ดินกินตามภาษาคนควยถอก น้ำผึ้งสองขันน้ำมันสองจอก ชะโลมควยถอกงอกเนื้อ โอมไม่อีจ้อยจักรลัด ยกกระบัดขึ้นเมืองนนท์ ขุนธนบุรี อะไรขุนธนบุรีแล้วก็นั่งแหกหี ตีกระเชียง ไม่ให้นั่งลงกดกระบังสวาหะ โอมเพียง เป่าไปเลยเนี่ย
ใช้ได้เลยใช่ไหมครับป๋าครับ
อ่ะจะได้
โอ้สาธุสาธุครับ
ท่องทุกวันทุกวันแล้วขึ้น
ครับผม
ผมมาทิ้งในตอนผมศึกษาธรรมะ